ช่วยด้วย
โอ๊ย ไอ้
โอ้โห
โอ๊ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ๊ยเร็วๆรีบไปปากทาง
เวนเลย
ปิดทุกปากทางเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แล้วจำกทไม่ได้
รถที่ชนนะไม่ใช่ไม่มีกอทอ
เพราะอะไร
รถซาเล้ง
ฮะ
มึงติดคุกไม่โอ้โหติดคุกไอ้เทพ
ติดติดคุกเรื่องอะไรพี่
โอ้โหมึงไม่ดูไม่แลนักเรียนเลย
ฮ่า
มึงชนนักเรียนเนี่ย
ชนนักเรียน
ไม่มหกก็มาห้านี่นะ
โถหนู
เวรกรรมจริงๆมึงบาป
เรียนอยู่ไม่นาน
เห็นไหม ไหม
วันนั้นอาการเริ่มเปลี่ยน
บอกแล้ว
เกิดการขึ้นเหียนถึง
อ้าวไม่ใช่นักเรียนที่หายเมาอ่ะ
เฮ้ยถ้ามาถ้ามึงไออย่างนี้มึงเดินขึ้นชั้นสองเลยคนนี้
แล้วไปมาต้นทั่วเลย กูไม่กูไม่ไว้ใจแอร์เอ้ยอะไร ไปนะ
โอ้
ไปแอค
เจอแล้ว
ไปไปแอร์ไกลนิดนึง
เจอแล้ววันนั้นดูไม่ถนัดใจเลยสองคนสองคนพ่อลูกเนี่ยวันนี้ดูให้ถนัดนะทีเถอะวะ
ใครอ่ะ
ลิเก ลิเกมึงสองคนนะเป็นลิเกไม่ใช่แล้วพ่อลูกอ่ะวันนี้ดูให้ถนัดวันนั้นดูไม่ถนัด
ชื่อ ชื่อคณะอะไรอ่ะ
เฮียทองกระดองศิลป์
อือ
จำได้
เฮ้ยพ่อคณะเราเริ่มดังแล้วมีคนจำได้ด้วยพ่อ
เดี๋ยวลงเฟซไม่รู้กี่คนเลยติดตาม
ใครกันฮะ
เออเนี่ยคนบ้า
ลูกแม่
อีแก่ ไม่ได้ดูสารรูปกูนี่อายุยี่สิบเสือกมาเรียกกูลูกแม่
อะไร
ไปรับรางวัลก่อนของใครครับผม
อ่ะ
โอ้โห เฮ้ยบ้าได้รางวัลด้วยพ่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ปากร้าย
ทำไม
สามารถมาขัดขวางงานกูยังมาเรียกกูว่าแม่มึงตายเลย
มามามาตีมาสู้กูมา
เฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตู้เอาเฮ้ยคน
หวัดเลย
เอา
บ้าคนบ้าอย่าไปทำ
ทำไมยะ ตาย
คนแก่แล้ว เวนวะ
แม่ แม่ แม่
มึงตาย
เฮ้ย
กูทิ้ง
แม่เราไป
เจอแล้วสองลูกไอ้นู่นลูกใหญ่ไอ้นี่ลูกเล็ก
เฮ้ยวันนี้ขาดกันไอ้เพื่อนแก่ๆ
โอ้ มาย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้ว
มึงกับกูขาดกัน
มึงว่าแก่ๆเนี่ยมันสะเทือนพ่อกูด้วย
มึงมาทำแม่กูทำไม
มึงว่ากูไปเถอะกูไม่ยอมเลิกกับกูจะเล่นแม่มึงยันเจ็ดสิบไปเป็นพระเอกยันเจ็ดสิบอะ
ไล่มา
คอยดูกูนะ
ใครจะมาว่าเรา
เออ
เออคณะของเราเอาเลยอาทิตย์
เออ
เด็กพี่
นี่มึงทำแม่กูทำไม มึงไม่เว้นคนบ้าหรือว่าคนใบ ขอด่ามึงให้กรอกหู ไอ้เพื่อนระยำทำแย่ ใจคิดลังแกแม่กู
แม่มึงเหรอ
แม่ฉันเองแม่ระวัง
เวียนเฮ้ย
อุ้ย เดี๋ยวให้มันฆ่าจะให้ตายเลย
แม่มึงเป็นบ้าเป็นใบ
แม่เหี้ยล้วงอะไรลูก
ช่างไม่ละอายเขาบ้าง ไม่ยอมรักษา สะสาง ปล่อยให้มันยัง บ้าอยู่ ก็เพราะไอ้บ้า มันกล้าตะแบงกูจะเอาเลือดสีแดงมันออกมาดู
ถ้างั้นมึงกูต้องตายกันไปข้างนึง
ได้
เฮ้ยไอ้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 วอมึงจับคนแก่คนนี้ไปเดี๋ยวไปโดนมีดโดนไม้เขา
เฮ้ย ไปที่อื่น
มึงไอ้ทิ้งอะไร
กลายเป็นศึกสายเลือดระหว่างอมรเทพกับบุญทิ้ง
เฮ้ย
สักทีไหมมึงอะ
มึงเนื้อมึงไม่ตอบต้องกูเองไอ้บักท็อป ไม่ตอบไม่คว่ำเลย เร็วจริงๆเลย
นี่
เร็ว
มึงมากู
มาอะไรกับมึงกูอยู่กับบ้านเขากูย้ายบ้านแล้วสำมะโนครัวผมอยู่บ้านพี่
มึงเพื่อนมันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนมันบ้าอะไรมันหน้าแก่ขนาดนั้นผมเพื่อนพี่
ดีแล้ว
ใช่พี่
อย่าไปคบมันเลย
อย่าไปคบมันไอ้หืมไอ้เลวไอ้ชาติชั่ว
นิสัยอย่างมึงอะ คนอื่นคงจะไม่รู้แต่กูรู้แก่ใจ
เออ
รู้บอกเขาไปเลย
คนแก่คนเฒ่ามึงไม่เคยเว้น
เออ
ทำผู้หญิงท้องมึงก็ทิ้งมึงมันเลวแค่ไหน
ไม่เว้น ใช่
เดี๋ยว
เลวจริงๆเลวมาก
เลวมาก เลวที่สุด
คนแก่คนเฒ่าก็ไม่เคยเว้น
ไม่เว้นซะหรอก
หาคนแก่ไปนอน
เออ
สาวๆก็ท้องแล้วก็ทิ้ง
ใช่
เลวมากทำ
เลวมาก
พรเทพอะเหรอ
ไอ้ขวด
เฮ้ย มันไม่ใช่กู มันมัน
ไอ้เทพ ไอ้เทพไม่เคยทำใครมึง
ผมก็ไม่เคย
ไม่เคยอะไรแล้วที่ทะเลาะกันอยู่ในเฟซอะ
มันเด็กก็ถีบเลยเมื่อกี้เข้าข้างกูอยู่เลย
ก็รู้แล้วพี่ดีมึงไม่ดี คนเดียวเดี๋ยวมายิ้มเลย
กูถามมึงสักคำน่ะ
เออ
บุญทานเนี่ยมึงเคยรู้จักบ้างไหม
เออ
เออ
มึงเคยทำบ้างไหม
เคยทำไหม
เคยไหม
วันพระวันโกนมึงเคยตื่นไปทำบุญบ้างไหม
ใช่เนี่ยเข้าพรรษาแล้วเนี่ยเฮ้อเคยทำบ้างไหม
เออ
แล้วจริงๆนอนตื่นโน่นสามโมงเย็น
เลวมาก
ใช่
มึงนอนกันไปได้ยังไงวะ
เนี่ยเขาโบราณเขาว่านอนกินบ้านกินเมืองไอเนี่ยกินราชวัง
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พรเทพใช่ไหม
ไอ้ขวด
เฮ้ย ด่ามัน
ด่ามันแล้วต้องด่ามึงมึงสามโมงยังไม่ตื่นเลยเฮ้ยแต่มึงคนดีมึงอะไรอีกคนแล้ว
โอ้
ผมอยู่ข้างพี่คณะพรพันธ์รับงานนะ
เดี๋ยวกูจะเตะขนองสินให้ดูนะ
อยู่กับพี่ดีกว่า
เออ เพราะฉะนั้นแล้วก็ มึงยังมีชีวิตอยู่เลยตายด้วยเถิดตาย
ไม่นะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เอาเฮ้ย
เอา
แม่อะไรของแม่เนี่ย
ไล่ออกไปทั้งหมด โอ้ยบาซบ
เดี๋ยว มึงมึงมึงข้างกูนะ
ฟังมึงบ้าแล้วกูถีบประเด็น
ลบไปเลยตบแม่มเลย
ไม่รู้เรื่อง
ก็ยังไม่วันมึงล้มทำยี่
ลบงี้ขนกูหลุดหมดเลย
อะไร
เล่นไม่ได้ดูแล้วเขายังไม่ได้ฟันเลยล้มแล้ว
ขน เออ ขนเขินหลุดหมดเลย
เออ
ปะโถ
แม่เทพอย่าไปเครียด
ไม่
อายุเราเยอะแล้วคนก็ต้องร่วงเป็นของธรรมดา
ขนตา
แล้วจริงๆเลยปะโถเขาว่านิดว่าหน่อยทำไมน้ำ
เออ เออ
อืม
มองน้ำมันมึงก็เติมมาดิเขาก็ให้แล้วเขาจะให้น้อยมึงทำไมมึงมามองทำไม
ใครพูดเนี่ย
เออมึงนั่นแหละพูดทำไมน้ำมองน้ำมันน้อยเขาว่าหืมแล้วไปเกลียดเขาเขาไม่เพิ่มน้ำมันให้เกลียดเขามึงอ่ะมึงเกลียดเขาทำไมมึงจะเกลียดก็เกลียดแต่กูรักของกู
กูเหรอ
อยู่ด้วยกันดีกว่านะ
ไอสัตว์นี่ทำท่าครบไม่ได้
อ๋อไม่อยู่อยู่
อยู่กันนะดีกว่า
เออ
พรพันธ์ไม่ค่อยมีงาน
น้อย บุญทานไม่เคยทำ
ใช่
มึงถามลูกพี่กูนี่เรื่องบุญเรื่องทานมึงถามนี่
เออ
โธ่
มึงเนี่ยเคยมั้งไหมกูนี่เว้ย
นี่
ไม่ได้คุยนะเมื่อเข้าพรรษาเมื่อวันที่สิบสามป่ะเออวันที่สิบสามเนี่ย
ทำไม
อ้าวเข้าพรรษาวันแรกนี่เล่นลิเกกลับมาเนี่ย หกโมงเช้าสองคนกับเมียถึงศาลาวัดแล้วไอ้โง่
ถึงจะลิเกดึกดื่นแค่ไหนหกโมงเช้าถึงศาลาแล้ว
เออ อายุอย่างกูเนี่ยมึงยังทำแบบกูได้ไหม
เออ
ไปทำบุญกันสิ
เออโธ ไปช่วยกันถือแกงถุงมากิน
มึงรู้บ้างไหมวันเข้าพรรษาออกพรรษาวันกรุดวันศาสตร์
และ เออ
วันสงกรานต์เมื่อไหร่
เออ เออรู้มั้งเปล่าเฮ้อ
โธ่
เมื่อออกพรรษาปีที่แล้ว เขาต้มมัดสามกำมังเลย
เอาไปทำบุญเหรอ
เฮ้อขายเสีย
เอา
สามมัดห้าบาท วันศาสตร์อีกโอ้โห
วันศาสตร์ไทยอะนะ
รอดสามก็เต่งว่า
อะไร
กระยาศาสตร์
ฮะ
เออพระจะมากินอะไรหมดก็เทใส่เทใส่หาบกลับบ้านเลยเฮ้อ
เอาไปกินกันเหรอ
โลละสามสิบ
เนี่ย
แกมันไม่รู้เรื่องไงพูดจริงพูดไม่จริงไงนี่พี่ผมนี่ทำไม
ไม่
ทำบุญเข้าวัดตลอด
เออ
ทุกวันพฤหัสนะนะลูกชายพรเทพพรทวีนะครับนี่น้องขวดนะครับผมลูกชายบุญธรรมพรเทพ
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่รู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนอื่นไม่รู้ปล่อยเขาเราอยู่กับใจ
มาทุกคนไม่รู้ก็หาว่าน้องขวดเป็นคนไม่ดี
อืม
ทุกวันพฤหัสนะครับผมนุ่งขาวห่มขาวครับผม
โอ้โหนุ่งผ้าขาวห่มขาว
ใช่
ผ้า
ไม่ได้สวดมนต์นะพ่อ
ทำไมอ่ะ
นุ่งผ้าขนหนูโรงแรมสีขาวอะ
กูนึกว่าจะเข้าข้างกู
กูไม่เข้าข้างมึงหรอกมึงไม่รับงานเลยพรพันธ์อะ
กูรับแล้วเขาไม่มีคนหาให้กูทำไงอ่ะ
ก็มึงเล่นกันอย่างนี้ใครจะหาล่ะ
อ้าว
แม่เขาเขาก็เล่นดี
ได้ เออ
ใช่
เขาก็เล่นดีมันมันเป็นบางจังหวะอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เขาก็รู้ว่าคณะพรพันธ์เนี่ยคนจะหาก็อยากจะหาแต่ก็รู้ว่าพรพันธ์นะเป็น ทีมบอลโลกกับแบบบอลโลกอ่ะ
ไงล่ะยังไงวะ
บอลโลกยังไงอะพ่อ
สี่ปีหน
เขาอยากจะรับงานแต่ก็ห่วงพ่อ
ห่วงพ่อ
เออไม่อยาก
กลัวไม่มีลิเกเล่น
ใช่
กูว่ามันไม่ห่วงมึงนะ
<laughs> มึงอยากตาย
อยากตาย
เออ
แทนแม่มึงก็ได้กูจะให้มึงตายสมใจไอ้อีกเฮ้ย
เอา
เอาเอ้ย
แม่
เอ้
โอ้โหเวนว่าเวนว่า
ย มึง
เฮ้ยให้เขาฟันก่อนนะตอนนี้ค่อยล้ม
เฮ้ย
โอ้ถ้าเล่นอย่างนี้ปีหน้าหาสอนรามเหรอแม่
เฮ้ย
อะไรอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยไอคนนั้น
แล้วเสียงดัง
อีเกเขาเป็นอะไรกันวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสียงดังนะ
เออ
ชิบหายเดี๋ยวคนไข้นั้นต้องลุกมาแน่เลย เสียงดังขนาดเป็นบ้าอะไรกันวะที่เกเป็นอะไร
ไอไอไอสองคนมันเป็นอะไรไอคนนั้นน่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้มันโวยวายอะไรมัน
ไอ
ฟ้าผ่า
ไอพวกเนี้ยบ้า
เออ แล้วมึง
กูกับมึงก็ดี
ดีอะไป
ไปด้วยกันไปไปด้วยกัน